สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างขึ้นมากมาย พิกเคิลก็โจมตีใส่บากิมากมาย บากิก็สามารถหลบได้หมดเหมือนกับผีเสื้อตัวหนึ่ง จากนั้นบากิก็ต่อยไปที่ไข่ของพิกเคิลอย่างหนักหน่วงก็ทำให้พิกเคิลโกรธมากและพิกเคิลก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับปรับเปลี่ยนกระดูกข้อต่อให้อยู่ในลักษณะพร้อมสู้อย่างสมบูรณ์แบบ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกมีชื่อตอนว่าสิ่งที่สูญเสีย ลักษณะสุดท้ายของพิกเคิลไหล่ศอก ข้อมือ เอว ลักษณะรูปร่างที่ปรับเปลี่ยนข้อต่อสำคัญแล้วดูผิดรูปอย่างแท้จริง ความทรงจำดั้งเดิมถูกเรียกให้ตื่นขึ้นมา ส่วนที่แข็งอยู่แล้วก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ส่วนที่ทรงพลังยิ่งทรงพลังขึ้น ส่วนที่ทนทานยิ่งทนทานขึ้น บากิก็กล่าวว่า แฮ่แฮ่ขอบใจนะพิกเคิล การเปลี่ยนแปลงร่างนั้น การแปลงโฉมนั้น คือการตีค่าสูงสุด เท่ากับฉันได้รับมิตรภาพแล้ว เลสึคิดว่ามนุษยชาติ วิวัฒนาการเรื่อยมาไม่มีหยุดพักสักเสี้ยววินาที ตั้งแต่มีประวัติศาสตร์เป็นต้นมา ขณะเดียวกันก็ได้อาวุธมามากต่อมากด้วย หิน ไม้กระบอง ของแหลม ดาบ ปืน มิสไซล์ และล่าสุดได้แม้กระทั่งระเบิดนิวเคลียร์ ผลลัพธ์คือสูญเสียอะไรไป ต้องทอดทิ้งอะไรไป มนุษย์ดึกดำบรรพ์พิกเคิลช่วยสอนสิ่งนั้นให้พวกเรารู้ ผิวหนังที่แข็งแกร่ง กล้ามเนื้อที่เหนียวแน่น โครงกระดูกที่ทนทาน จิตใจต่อสู้ไม่ยอมแพ้ความเจ็บปวด เก่งกาจขึ้นด้วยอาวุธที่ได้มา แต่พวกเราก็กลับโยนอีกหนึ่งอย่างทิ้งไป จนปกป้องความปลอดภัยของตัวเองไม่ได้ ในฉากนี้พิกเคิลก็กำลังเหวี่ยงหมัด บากิคิดว่าอยู่ข้างๆนาย อยู่ในระยะจู่โจมของนาย ไม่ไปไหนทั้งนั้น ระยะห่างนี้ตรงที่นี้เพื่อตอบแทนมิตรภาพ บากิก็ยืนรับการโจมตีของพิกเคิลจังๆ บากิก็ยกการ์ดมาป้องกัน แต่บากิก็กระเด็นออกมาทางด้านข้าง พร้อมกับกล่าวว่าใช้ได้ ต้องกลับไปที่เก่า พิกเคิลก็บุกมาจู่โจมเป็นครั้งที่สอง คราวนี้พิกเคิลก็เหวี่ยงหมัดมาทางด้านล่าง บากิก็กระโดดลอยตัวขึ้น พร้อมกับถีบข้อมือข้างที่พิกเคิลเหวี่ยงหมัดมา ก็เป็นการปะทะของแรงทั้งบากิและพิกเคิล หมัดของพิกเคิลก็เหวี่ยงผ่านไป บากิก็ไม่เป็นอะไรสามารถลงมาอยู่ในท่ายืน โตกุงาวะก็โอ้ เลสึกล่าวว่าพิกเคิลจู่โจมสุดตัว แต่คุณบากิไม่กระเด็น ไม่ขยับไปจากตรงนั้นเลย บากิกล่าวว่าทั้งๆที่ซัดเต็มกำลังแท้ๆ แต่ทำให้คนตัวเล็กๆอย่างฉันกระเด็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ต้านรับด้วยพลังเท่ากัน ในความเร็วที่เหนือกว่า และในมุมที่เฉียบแหลมกว่าเท่านั้น นี่คือเทคนิค นี่คือวิวัฒนาการ พวกฉันมีวิชาต่อสู้ไม่ได้ทิ้งอะไรไปทางนั้น ไม่ยอมอ่อนโยนให้สักก้าวเดียว ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมีชื่อตอนว่ารอยแผลแห่งประวัติศาสตร์การต่อสู้ บากิกล่าวว่าสะสมพอกพูนมามากมาย พลัง ความเร็ว ความทนทาน ประสบการณ์ แต่ที่ผ่านมาทั้งฉันและนายเท่าเทียมกัน อยู่ใต้เงื่อนไขเดียวกัน ต่างก็อ่อนโยนให้กันไม่ได้ และบางทีอาจจะด้อยกว่านายในทุกด้านก็ได้ เปรียบเทียบไม่ได้เลย ทั้งเรื่องพลัง กล้ามเนื้อ น้ำหนักตัว และลักษณะกระดูก พิคเคิลก็ไม่ได้สนใจคำที่บากิกล่าวมากนัก และก็ทุบลงมา ถ้างั้นแล้วก็มีอะไรมาสู้ มีอะไรมาคอยช่วย คงเป็นท่าวิชา บากิก็ใช้มือทั้งสองข้างรับการโจมตีของพิคเคิลนั้น และก็ใช้ขาเตะไปที่บริเวณแก้มของพิคเคิล ในฉากนี้เลือดของพิคเคิลก็กระเซ็นเลย เทคนิคต่อสู้ที่สั่งสมมาจากอดีตแสนไกล จนไม่มีความทรงจำเริ่มแรกหลงเหลืออยู่ ทนทานความเจ็บปวด ฝึกฝน เติบโต ท้าทาย ต่อสู้ กำหมัดยังไม่รู้สึกตัว จัดวางเท้าอย่างหน้าตาเฉย สูดหายใจอย่างปล่อยไปตามธรรมชาติ ดวงตาจับจ้องไปไกลเหมือนอย่างกับไม่ได้มอง เทคนิคต่อสู้ที่ได้รับสืบทอดมาจากอดีต คอยช่วยเหลือและสนับสนุนอยู่ในตัวฉัน เทคนิคที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด ถูกฝึกฝนเพื่อใช้ป้องกัน เติบโตขึ้นด้วยความแค้น ถูกเชื่อมด้วยความโศกเศร้า ห่วงโซ่ที่สะบัดให้หลุดไม่ได้ ชั่วขณะหนึ่ง บากิมองเห็น ในดวงตาของบากิที่มีความหลังของตัวเองขึ้นมา สะท้อนให้เห็นสิ่งนั้น ฉันเองก็มีเหมือนกัน เขี้ยวมากต่อมาก กรงเล็บมากต่อมาก เขามากต่อมาก เหล่าเพื่อนที่เกื้อหนุนตัวเองให้มาอยู่จนถึงตอนนี้ บากิกล่าวนั่นสินะ นายเองก็ด้วย แถมยังผสานกับสิ่งที่แข็งแกร่งเหล่านั้น และสิ่งที่ผิดแปลกบางอย่าง งั้นหรือ บากิก็ได้มองเข้าไปในตาของพิกเคิลก็เห็นเป็นสิ่งต่างๆนานา เลสึที่เหมือนกับกดกรงเล็บ คาซึมิที่อยู่ข้างหลังเขี้ยว แจ็คที่เหยียบย่ำเขา เคยเกื้อหนุนพิกเคิลทั้งนั้น เลสึกล่าว บากิกำลังมองเห็นอะไรบางอย่างอยู่อย่างนั้นหรือ โทกุงาวะกล่าวร้องไห้พิกเคิลเนี่ยนะร้องไห้ ฮานายามะกล่าวถึงจุดที่สุดแล้ว ทุ่มพลังทั้งหมดเข้าสู้ บากิกล่าวยิ่งกว่ายุ่งยากแล้วสิ พิกเคิลก็ได้โจมตีมาที่บากิ ไม่เคยเห็นศัตรูที่แข็งแกร่งแบบนี้ ฉากถัดมาก็เป็นแสงสีขาวตรงบริเวณที่บากิโดนโจมตี ในเวลาแบบนี้ฉันจะทำอะไร ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดมีชื่อตอนว่าสวนกลับ ลองทุ่มเทออกไปดู ลองขว้างออกไปดู เข้าไปในระยะของพิกเคิล เข้าสู่ใจกลางของการต่อสู้ ฉันจะทำอะไรในแนวหน้าสุด จะทำอะไรได้ หมัดซ้ายเข้ามาแล้ว เอาละบากิ จะทำยังไง โอ้โอมิน่าล่ะ อย่างนั้นเองหรือ บากิก็ได้ต่อยกลับไปที่พิกเคิล ก็คือว่าหมัดของบากินั้นเร็วกว่าพิกเคิล ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องป้องกัน หมัดชกใส่เข้าไป พิกเกิลก็ต่อยมาที่บากิ บากิก็สามารถหลบได้หมดและบากิก็สวนกลับด้วย ต้องชกใส่เข้าไปแล้ว ใช่แล้ว ต้องปรับให้เข้ากับการเคลื่อนไหวของศัตรู ไปเอง ต้องตอบโต้ไปตามสถานการณ์ ในฉากถัดมาใบหน้าของพิกเกิลนั้นก็รู้สึกถึงความ stun เลสึก็ได้อธิบายว่า สวนกลับการตอบโต้กลับคาดหวังผลได้สองอย่าง อย่างแรกย่อมเป็นผลทางกายภาพ ตีตอบโต้สิ่งที่พุ่งเข้ามา แม้เป็นพลังน้อยแต่ก็แสดงผลออกมาได้มาก แต่ผลที่แท้จริงเป็นแก่นแท้ของการสวนกลับ นั่นไม่ใช่สวนกลับที่เป็นทางกายภาพ แต่เป็นการโจมตีช่องว่าง ทางจิตวิทยา ความโกรธ ความแค้น จิตใจต่อสู้ การจู่โจมที่ฉาบด้วยสิ่งเหล่านี้ จะทำให้ฟันกรามที่ควรกัดไว้ต้องเปิดออก กล้ามเนื้อคอที่ฝึกฝนมาอย่างดีกลับคลายตัว นั่นคือโอกาสสวนกลับใส่ร่างกายที่ลืมตัวในระหว่างต่อสู้ หมดหวังได้เลยที่จะฟื้นขึ้นมาภายในสิบวินาที เวลาที่ผู้ต่อสู้หลงลืมตัว ถึงแม้กระดูกคอของพิกเคิลแข็งพอๆกับวัวกระทิงแค่ไหน แต่ความทนทานนั้นก็จะลดลงเหลือพอๆกับเด็กทารกที่ยังตั้งคอไม่ได้ด้วยซ้ำ เคยมีคนหนึ่งที่ชกหนักจนได้ชื่อว่าชกช้างล้มได้ เขาคือ จี โฟร์แมน แชมเปี้ยนโลกรุ่นเฮฟวีเวทยุคปี สามหนึ่ง มีประวัติศาสตร์การชกชนะ เค โอ เป็นอันดับหนึ่ง เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายจริงๆ ชนะน็อกเอาท์จากการนับสิบมีน้อยมากจนน่าตกใจ รูปแบบที่ชนะเกือบทั้งหมดเป็นเพราะอีกฝ่ายโยนผ้ายอมแพ้ หรือไม่ก็ถูกกรรมการสั่งหยุดชก อีกด้านหนึ่งเคยมีแชมเปี้ยนที่ถูกกล่าวว่าชกเบาที่สุดในประวัติศาสตร์ สุดยอดนักชกที่รู้จักกันในมิสเตอร์อาลี ความเร็วของหมัดนั้นถูกขนานนามว่าภาพมายา เขาทำให้ผู้ชกท้าทายมากมายต้องถูกนับสิบมาแล้ว รวมทั้ง monster อย่าง จี โฟร์แมน ด้วย ชกอย่างฉลาดหลักแหลมในตอนที่อีกฝ่ายลืมตัว ไม่เปิดช่องว่างให้ตั้งสติได้ทัน สำหรับผู้ท้าชกแล้ว เหมือนกับถูกลอบทำร้าย ไม่มีทางที่จะลุกขึ้นยืนได้ภายในสิบวิแน่นอน คุณบากิในตอนนั้นกำลังอาศัยเทคนิคนี้ ดังนั้นจึงชกใส่กับพิกเคิลนั้นได้ และนั่นจึงไล่ต้อนจนมุมได้แล้ว ในตอนนี้บากิก็ชกพิกเคิลจนไล่ต้อนจนติดที่กั้นสนามต่อสู้ไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ามีชื่อตอนว่า ฉันก็เขี้ยวมหึมาหันเข้ามา ฉันก็ต่อยหักด้วยกำปั้น กรงเล็บแหลมคมพุ่งเข้ามา ฉันก็จับเอาไว้และบิดหัก โดนเล็งแทง ฉันก็ทำแบบนี้ ทั้งกับความใหญ่ยักษ์ ฉันก็ทำกับความเร็ว ฉันก็ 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 ฉันก็ทำกับมันได้ทุกอย่าง แข็งแกร่งที่สุดในยุคไดโนเสาร์ ขอย้ำว่าไม่ใช่คำพูดเกินจริง เรียกได้ว่าเป็นรูปลักษณ์ลวดลายของจิตใจ สีสัน เฉดสีของอารมณ์ แต่ตัวเองที่แข็งแกร่งที่สุดกำลังถูกไล่ตอน ในตอนนี้ตูดของพิกเคิลก็ไปเตะกับที่กั้นสนามต่อสู้แล้ว ฮานายามะกล่าวไล่ตอนจนจนมุมแล้ว ความได้เปรียบด้านขนาดใช้ไม่ได้ผล ความได้เปรียบด้านพลังไม่เป็นผล อานุภาพของท่าต่อสู้ที่ร้ายกาจเหลือเชื่อ ความมหัศจรรย์ของท่าต่อสู้ที่เหลือร้ายทำให้มนุษย์ดึกดำบรรพ์งุนงง และก็เป็นฉากที่กั้นสนามต่อสู้ก็ไม่มีใครอยู่เลย โตกุงาวะกล่าวย้ายที่งั้นหรือ เลสึบอกว่าท่าที่เคยใช้ต่อสู้กับแจ็ค การย้ายที่ชั่วพริบตาแบบสายฟ้าแลบ พูดง่ายๆว่าพิกเคิลนั้นกำลังหลบหนี ก็คือว่าพิกเคิลเนี่ยเวลาจนมุมปุ๊บก็จะถีบที่กั้นสนามต่อสู้แล้วก็กระเด้งไปตรงอื่น ซึ่งบากิก็ไล่ตามไปเตะเรื่อยๆ ก็เป็นฉากที่บากิรัวหมัดใส่พิกเคิล พิกเคิลนั้นโดนคุณบากิไล่ตอน ก็กระเด็นไปตามมุมต่างๆ พิกเคิลก็หนีเรื่อยๆ บากิก็ไล่ต่อยไปเรื่อยๆ บากิกล่าวจะไปไหน บอกแล้วไง จะไม่ให้ไปไหนทั้งนั้น จะไม่อยู่ห่างจากข้างๆตัวนาย พิกเคิลนี่ถึงกับเหวอเลย อย่างกับฉากต่อสู้ในเรื่องดราก้อนบอล เลซึได้ให้สัมภาษณ์ว่าประหยัดปากไว้ซะ ฉันไม่ได้พูดโกหก แค่เล่าช่วงเวลาพริบตาอย่างละเอียดเท่านั้น
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.